เพชรหนัก2เท่าของมณีนะคะน้ำหนักของมณีเท่ากับ 60% ของแก้ว หยกหนักเป็น 50% ของน้ำหนักของพลอยนะคะพลอยหนักเป็น 190% ของเพชรเมื่อเทียบน้ำหนักของหยกกับแก้วแล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องอ่ะเอามาเขียนสมการเลยนะคะจากสิ่งที่โจทย์บอกเนาะ เพชรนะคะหนักเป็น2เท่าของมณีถูกปะเพราะฉะนั้นพี่จะแทนน้ำหนักเป็นเวทเนาะ W แล้วกันโอเคไหม นะคะ W นะน้ำหนักของเพชรเนาะพี่แทนเป็นพอพานละกันโอเคไหมน้ำหนักของเพชรเท่ากับ2เท่าของน้ำหนักของมณีมอม้าโอเคไหม อะไรอีกน้ำหนักมณีนะคะน้ำหนักของมณีนะคะเท่ากับ เท่าไหร่อ่ะ 60% ของแก้ว 60% ก็คือ 0.6 เท่าของน้ำหนักแก้วกอไก่ละกันเนาะ โอเคนะ หยกนะคะน้ำหนักของหยกยอยักษ์นะ เท่ากับ 50% ของพลอยนะคะก็ 0.5% ของน้ำหนักพลอยก็พอรอละกันนะ โอเคนะ แล้วก็ พลอยหนักเป็น 190% ของเพชรนะคะน้ำหนักของพลอยนะคะเท่ากับ 1.9 ของน้ำหนัก เพชรเนาะเพชรเขียนเป็นไงดีพอพานเนาะ ใช้เพชรเป็นพอพาน นะคะเมื่อเทียบน้ำหนักของหยกกับแก้วเขาให้หาอะไร หาเทียบน้ำหนักระหว่างหยก กับแก้วโอเคไหม เทียบระหว่างหยกกับน้ำหนักแก้วเนาะเท่ากับเท่าไหร่น้ำหนักหยกส่วนน้ำหนักแก้วเนาะเทียบ2อัน นะคะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นลองหาเลยนะพี่กำหนดให้แต่ละอันเนาะอันนี้สมการที่1สมการที่2สมการที่3สมการที่4นี้เนาะโอเคไหมเราต้องทำสมการให้เหลือแค่หยกกับแก้วโอเคไหมเพราะพี่เริ่มจากสมการที่3เลยละกันหยกโอเคไหมต้องการหยกใช่ไหมเพราะพี่ก็ต้องเอาพลอยออกเพราะพี่ก็ต้องเอา พลอยเนี่ยไปแทนในสมการที่4ถูกปะอ่ะ ลำดับก่อนนะเอาสมการที่3นะคะไปแทนในสมการที่4เนาะ นะ เพราะฉะนั้นนะคะ จาก พลอยเท่ากับ 1.9 น้ำหนักของเพชรเนาะ เพราะฉะนั้นพลอยก็เป็น น้ำหนักของหยกส่วนด้วย 0.5 จะเท่ากับ 1.9 คูณกับน้ำหนักของเพชรอย่างนี้เนาะ โอเคไหมคะน้องๆไม่งงนะ นะคะเพราะฉะนั้นเนาะ เราจะได้ น้ำหนักของเพชรเนาะ เอา 1.9 เนาะย้ายไปหาร 0.5 เลยนะคะ1.9 คูณ 1.5 เพราะฉะนั้นน้ำหนักของเพชรเนาะจะมีค่าเท่ากับ น้ำหนักของหยกหารด้วย 1.9 1.9 คูณ 0.5 เป็น 0.95 เนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเอาสมการนี้นะคะ พี่กำหนดให้เป็นสมการที่5เนาะเอาสมการที่5นะคะ แบบนึงนะมีตรงไหนเป็นหยกอีก อ๋อเป็นเพชรเพชรอยู่ตรงนู้น เนาะเอาสมการที่5แทนในสมการที่1โอเคไหม สมการที่5แทนในสมการที่1เนาะ นะคะเพราะฉะนั้นจากสมการที่5เนาะ น้ำหนักเพชรเท่ากับ2เท่าของน้ำหนักมณีถูกปะ ก็ได้เป็นน้ำหนักหยกส่วน 0.95 เท่ากับ2แบบนึงนะ 0.95 เท่ากับ2คูณน้ำหนักมณีนะคะ เอา2ไปหารนะคะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าน้ำหนักของมณีถูกปะ น้ำหนักของมณีเท่ากับ น้ำหนักของหยก เนาะ หารด้วยเท่าไหร่อ่ะ 1.9 นะคะถูกแล้ว เพราะฉะนั้น นะคะทำต่อเนาะ อันนี้พี่ให้เป็นสมการที่6เนาะเอาสมการที่6นะคะเราได้มาเป็นมณีแล้ว สมการที่6แทนในสมการที่2เลยนะคะ หนึ่งนะพี่แบ่งตรงนี้ก่อน เอาสมการที่6นะคะแทนลงในสมการที่2นะจ๊ะ เป็นน้ำหนักของหยกหารด้วย 1.9 เนาะเท่ากับ น้ำหนัก 0.6 คูณน้ำหนักของแก้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการน้ำหนักหยกส่วนน้ำหนักแก้วเนาะพี่ย้ายข้างเลยนะว่าน้ำหนักหยกส่วนน้ำหนักแก้วเนาะจะเท่ากับ 0.6 นะคะคูณ 1.9 เนาะ ได้ออกมาเป็น 1.14 นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วน้ำหนักหยกเท่ากับ 1.14 เท่าของน้ำหนักแก้วนะคะซึ่ง 1.14 ก็คือ 114% นั่นเอง ก็คือข้อ 2 น้ำหนักหยกนะคะเป็น 114% ของน้ำหนักของแก้วตอบข้อที่ 2 นั่นเอง ข้อที่ 9 นะคะถังน้ำใบหนึ่งนะคะเมื่อเปิดท่อกอและท่อขอพร้อมกัน เนาะ น้ำจะไหลเข้าและเต็มถังในเวลา 6 นาทีโอเคไหมแต่ถ้าเปิดท่อกอเพียงท่อเดียวนะคะ แบบเปิดก่อนนะ4นาทีแล้วปิดจากนั้นค่อยเปิดท่อขอให้น้ำไหลเข้าต่อไปอีก9นาทีน้ำก็จะเต็มถังโอเคไหมคะดังนั้นถ้าถังว่างเปิดแต่ท่อขอท่อเดียวนานเท่าใดน้ำจึงจะเต็มถังโอเคนะแปลว่าข้อนี้เกี่ยวข้องกับปริมาตรน้ำเวลาดังนั้นมันก็คืออัตราการไหลนั่นเองโอเคเนาะ ไม่งงนะเพราะฉะนั้นพี่ให้ สมมติให้อัตราการไหลเนาะ แบบหนึ่งนะ ให้อัตราการไหลเป็น R ละกันโอเคไหม อัตราการไหลเป็นเรทเนาะ อัตราการไหลเนี่ยนะคะจะมีค่าเท่ากับปริมาตรของน้ำเนาะหารด้วยเวลาโอเคไหม อันนี้เป็นอัตราการไหลเนาะ อัตราไหลของน้ำจากก๊อกโอเคไหม อันนี้เป็นปริมาตรเนาะ อันนี้เป็นเวลาเนาะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอัตราการไหลของน้ำนะคะ นะจะหา R เท่ากับอัตราการไหลของน้ำคูณกับเวลาที่มันไหลเนาะเราก็จะได้ปริมาตรที่น้ำไหลออกมาทั้งหมดโอเคไหมคะ เนาะประมาณนี้ เนาะเพราะฉะนั้นนะคะปริมาตรของน้ำก็จะเท่ากับ R คูณ T นั่นเองดังนั้นเราก็สามารถเอาสมการนี้นะคะมาเขียนเป็นสมการตามที่โจทย์บอกเนาะได้ดังนี้เนาะปริมาตรของน้ำเต็มถังเนาะ ปริมาตรน้ำเต็มนะคะอันแรกเลยเขาบอกเปิดท่อกอและขอพร้อมกันน้ำไหลเข้า และเต็มถังใน6นาทีดังนั้นเราก็จะได้ว่าอัตราการไหลของอะไรคะ ของท่อกอเนาะบวกกับอัตราการไหลของท่อขอเนาะเพราะ2อันเปิดพร้อมกันเนาะแล้วคูณ6นะคะน้ำก็จะเต็มถังถูกปะ แม้ R คูณ T ถูกปะเวลาคือ6นาที เนาะอันนี้เป็นสมการที่1โอเคไหมนี่เอามาเขียนเป็นสมการได้ดังนี้เนาะ ต่อไปนะคะประโยคที่2เขาบอกว่าอ่ะ น้ำเต็มถังเหมือนเดิมเนาะเขาบอกว่าถ้าเปิดท่อกอก่อน4นาทีนะคะอัตราการไหลของกอคูณ4เนาะ4กบวกกับ เปิดท่อขออีก9นาทีน้ำก็จะเต็มถังบวกกับ9คูณ r ขอเนาะ ก็จะเต็มถังนี่คือสมการที่2โอเคไหมคะ เนาะดังนั้นนะคะ เราต้องการถามว่าถ้าเปิดท่อขออย่างเดียวนานเต็มเขาเรียกว่านะถ้าเปิดท่อขออย่างเดียวจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่น้ำถึงจะเต็มถังถูกไหมดังนั้นเราต้องทำการแก้สมการ2อันนี้ก่อนหาอัตราการไหลของน้ำในท่อกอและท่อขอโอเคนะจับ2สมการมาเท่ากันเลยนะคะ จับ1เท่ากับ2เลย โอเคเนาะเพราะว่า V เต็มถังเหมือนกันปริมาตรเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็น 6R กนะคะบวก 6R ขอเนาะเท่ากับ 4R กบวก 9R ขอ โอเคไหม นะวันย้ายข้างเนาะตรงนี้ก็จะกลายเป็น 2r กนะคะ ด้านขวาก็จะกลายเป็น 3r ขอ โอเคไหมวัน r กส่วน r ขอ นะคะก็ได้ออกมาเป็น3ส่วน2นั่นเองนะ r กเป็น3 r ขอเป็น2นะคะดังนั้นลองเอาไปแทนเลยนะปริมาตรของน้ำเต็มถังเนาะแทนในสมการที่1ก็ได้นะคะ นะ ก็ได้มาเป็น3บวก2นะคะคูณ6เนาะ เป็น30นะคะนี่ปริมาตรของน้ำเต็มถังก็จะเป็น30โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าปริมาตรน้ำเต็มถัง30อัตราการไหลของขอเป็น2ดังนั้นนะคะเราต้องการหาอะไรคะหาเวลาที่ใช้ของขอเนาะเวลาของขอก็จะเท่ากับปริมาตรนะคะ ของน้ำเต็มถังเนาะหารด้วยอัตราการไหลของขอเนาะปริมาตรเต็มถัง30หารอัตราการไหลของขอคือ2ดังนั้นก็เป็น15นาทีนั่นเอง โอเคไหม ตามนี้นะ15นาทีนะคะตอบข้อที่2